ธรรมชาติให้สิทธิ์แก่มนุษย์ ที่จะเลือกนะครับ การเลือกของมนุษย์นั้นมีผลต่อชีวิตดีหรือไม่ดี นะครับ เมื่อไหร่ก็ตามถ้าคุณ เจอเหตุการณ์หรือสถานการณ์ต่างๆนะครับ มันกำลังเตือนคุณ ว่าคุณจะต้องเลือกนะครับ เพื่อการเปลี่ยนแปลง นะครับ แล้วเมื่อไหร่ก็ตาม เมื่อคุณเจอเหตุการณ์หรือสถานการณ์ต่างๆนะครับ แล้วคุณคิด นะครับ ทำให้คุณรู้สึก ว่าแย่นะครับ คุณกำลังมาผิดทาง นะครับ เส้นทางชีวิตมีอยู่สองเส้นทางนะครับ ที่คุณจะเลือก นั่นก็คือ หนึ่ง เลือกที่จะยึดติดกับสองเลือกที่จะปล่อยวางนะครับถ้าคุณเลือกยึดติดนะครับ คุณจะเจอ เส้นทางต่อไปก็คือ ความทุกข์นะครับ และผลที่ตามมาก็คือ ความจนนะครับ ส่วนถ้าคุณเลือกที่จะปล่อยวางนะครับ คุณจะได้ความสุข และสิ่งที่ตามมาก็คือ ความรวย นะครับ แล้วคุณเลือกแบบไหนนะครับ ถ้าต้องการปล่อยวาง ผมมี สองวิธีที่จะทำให้คุณปล่อยวาง อยากได้ไหม ถ้าอยากได้ตามผมมานะครับ อ่ะ หนึ่งนะครับ คุณ ต้องอยู่ให้เป็นเย็นให้พอนะครับ หมายถึง คุณต้องคิด ในเรื่องที่เป็นประโยชน์กับตัวเอง แล้วสามารถให้กับประโยชน์กับคนอื่นได้ นะครับ คิดแต่เรื่องดีๆ กับสองนะครับ เมื่อต้องการอะไรนะครับ อ พอถึงเวลา มันก็มาเอง นะครับ ไม่ต้องกังวล ไม่ต้องสงสัยนะครับ ไม่ต้องกลัว เพราะ ถึงเวลามันมาเอง นะครับ ครับผมครูอิริคสอนจิตให้คิดรวยติดตามผมได้จาก YouTube TikTok และก็ Facebook นะครับ ให้คำปรึกษา มีคอร์สออนไลน์ให้เรียนเกี่ยวกับการแก้ไขปัญหา ทางด้านต่างๆนะครับ คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อน บ๊ายบาย สวัสดีครับ